สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงนะเพิร์น Official นะคะ วันนี้เราจะทำการ มื้อนี้มีของมาส่ง
คือ
ของที่พ่อแม่ก็อยากได้เหมือนกัน ต้องเดี๋ยวต้องรุ่นก่อน อันนี้ก็ถือว่ามูลค่าสูงนะคะ เพราะว่าเฮ็ดมาไว้ถ้าแจกพี่ๆในกลุ่มพร้อมแล้วก็แจกพ่อแม่น้ำจัก30ใบ ไม่ได้ทำขายนะคะเฮ็ดไว้แจกซื้อๆอยากดูแก้ว โอ๊ยทะเลหลุด
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือแก้วเก็บความเย็น
อ๋อแก้ว
ที่เป็น ลายเซ็นฮักแพง
ไม่ ของที่ระลึกตัวนี้ว่าซั่น
นี่เบิ้ง
อืม
นี่เราเตรียมตัวจะไปงานแล้วนะคะกำลังเก็บของเก็บของ ห่อนค่ะถึงตัดไฟอีกแล้วโดนตัดไฟเพราะว่าทางไฟเพิ่นมาเฮ็ดเสาไฟฟ้าอยู่ทางเขาบ้านเนาะตัดหมดทั้งหมู่บ้านเลย
การไฟฟ้า ใหญ่เสาไฟฟ้า
เดี๋ยวแกให้เบิ่ง
เอาแกะมาเบิ่งดูมันเป็น
จักใบหนึ่ง
หน้าตาเป็นจั่งใดสักใบหนึ่ง
นี่สีดำอ่ะนี่
ไหนว่าลายเส้นไหน
ฮักแพงรูปกีตาร์รูปไม้รูป เพลง
อืม
ฮักแพงวรัญญาพร
อ้าว
อันนี้คือหลอดนะคะที่ตรงไหนล่ะ เอาบอก
<laughs> เป็นจุกบ่ลูกเป็นจุกบ่ อ๋อเปิดแล้ว
นี่แก้วแบบเป็นแก้วเยติกนะคะ มีสายคล้องให้ไว้ถ้าถือไว้ถ่ายเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็นหลอด
อืม
เอาแล้วเสียบหลอดเท่าเสียบตรงไหน
หลอดอยู่ในหันลูก
ไม่ใช่อันนี้
มันน่าจะถอดได้มั้ง โอ้นั่นไง
นี่เป็นจุกหลอด
เออจุกหลอด ใส่ฝาก่อนตัวลูกหมุนฝาก่อนยังเอาหลอดลง นั่นแหละ แล้ว
นี
ก็ติด่จุกไว้
เอาแล้วมันหลอดรูจังไหนดูจังสิบ่
แม่นดึงขึ้นเอา
จังสินะ สวยมากเป็นแบบว่าอลูมิเนียม ไม่แตกนะคะก็มีที่ ปอกแก้วให้ อันนี้น่าจะเอาแบบมาจากพี่เบลเห็นพี่เบลเฮ็ด แต่ว่าของพี่เบลสวยมาก ก็เลยอันนี้เฮ็ดมาแจกซื้อๆค่ะ20ใบชอบสีดำเพราะว่าชอบแบบคลาสสิกคลาสสิก
มีจำนวนจำกัดมั้ยวะ20ใบ
บอแจกอันนี้ก็
เอาไว้แจกพี่ๆในวง
แมน ก็เอาไว้แจกพ่อแม่นำ
<laughs> อะไรครับซอเดี๋ยว
ถ้าแม่แหม่มต้องซื้อค่ะ
โอ้ซื้อจากไหนเนาะ
นี่ใส่
แม่แหม่มต้องทำคอนเทนต์เอาจึงสิได้
นี่ ถือได้
นี่คือเป็นตาฮักเถอะ
ฮักแพงวรัญญาพร
จักอันเนี่ย
เอาหน้าปกหน้าปก
ให้ประเดิมก้อนหมูจักอันเนี่ย
หน้าปกหน้าปกงามๆเลย
เดี๋ยวเขามีน้ำแข็งปะ
หนึ่งสองจ้ำ
กูว่ามันหลังสุดบ่แม่นซะบ่ มันกล้องจังอันนี้
แก้วน้ำพ่อใหญ่แก้วน้ำ
แม่นฟองเย็น
ยังว่า
อยากได้บ่พ่อใหญ่
โอ้ยได้มาได้เลย
เอาไว้ให้พ่อใหญ่น้ำคือเฮ็ดมาเพื่อแจกหนูน้ำเพราะว่าหนูก็มาเฮ็ดเสียเอาไว้จัก2-3ใบไว้ถ้าสลับเจ้าของ คิดว่าต้องเสียแท้ๆล่ะบ่อันนึงกับอันนึงบ่โดนก็ซ่า
ครับอินเจ้าแม่คอนเทนต์นะครับ อินฟูที่กำลังมาแรงกำลังเร่งว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับนี่
อีหยังนั่น อีหยังมันนี่บ่เอากล้องโอ๊ยบ่เอากล้องสิแม่สิใส่เลยบ่เอากล้อง
พอกับแม่ใส่น้ำกันนะคะ
อืม
มีจำกัด
ประกอบกันนะ
มันราคาสูงที่จริงหนูก็อยากทำแจกแต่มันราคาสูง
อันนี้ก็ซุกจังสิแม่นบ่
ก็เฮ็ดเป็นของที่ระลึกได้ดี
ไหนเอา
อันนี้คืออีหยังมันเนี่ย หลอดดูดแต่
มารู้คือกันเดี๋ยวจังคอยเฮ็ด
พ่อเขาไม่มีจิตบอกไม่ทัน
มี
เดี๋ยวมาเขียนชื่อกันว่าใครจะได้บ้าง
เอามาเขียนชื่อ เอาเมจิมาเขียน
เขียนแล้วสิว่าผู้ใดสิได้
เอ้ย
เป็นแบบนี้มั้ง
แน่
น่าจะ
ดูดขึ้นมาผู้นี่
อ๋ออันนั้นไปต่อบ่ลูกไปต่อบ่ เอาเขียนชื่อดิเขียนชื่อใส่กล่องมีของไผแหน่ ตามรายชื่อนะครับ
อันดับแรกเลย อันนี้ทำมาเพื่อพี่ๆมดคันไฟนะคะ เพื่อเวลาแบบ มาบ้านมาอะไรอย่างนี้ก็จะฮักแพงวรัญญาพร โตตึงมูได้นี่ เพราะว่าพระมูดื้อ
<laughs> ตัวพระไอพระไอพระใหญ่ดื้อ
โอ้คือสิบ่ได้กินดอกติประกอบจังไดวะ
มีเมตีบ่นุก อ่า นี่คนแรกนะครับคนแรกพี่นุกเกอร์
อ๋อ
แม่ยายนุก
ไม่ใช่นุก
อันนี้พ่อใหญ่เก่ง
<laughs> วันนี้ของพ่อใหญ่เก่งวันนี้ คือว่าเขียนแม่เก่งอะไร
ก็ได้อยู่จ้า
<laughs> ไผเอา
ดูดขึ้นบ่เนาะ
พี่ ตัง
อันสงสัยนี่แหม อันจังซี่แหมมันคือหยังนี่แหมนี่แหมพวงกุญแจติ
กระเดียวกระเดียวอย่าพา
แม่นสิคุ้มเฮ็ดให้ได้นะ
คอยคอยคุ้มเห็ดไปหั่นแหละ
มื้อนี้นะคะหนางานเฮาอยู่ วัดเกาะเสม็ดแม่นบ่พ่อ
แมน วัดเสม็ดบ่ วัดเสม็ดหรือวัดเกาะเสม็ดนี่แหละวัดเสม็ดนี่แหละ
เกาะเสม็ดพะนะ
<laughs> วัดเสม็ด หรือ
เกาะเสม็ดอยู่ไส
วัดเสม็ดหรือวัดหนองเสม็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ
วัดเกาะเสม็ด
น้องสงสัยมันจะประกอบให้สวยซื่อๆว่ะ
เดี๋ยว มีของพี่จอน
เขาแบ่งของเธอ
อืม
พอกันบ่ล่ะ
พี่หลิว เอาไปแจกเย่ๆไอ้ในวงนะครับ
พี่ดิวดิ
ให้แล้ว
พี่อาร์มบอก
เอามาเลี้ยงทีหลังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแม่ม เอามาเลี้ยงจะได้นี่ไหม
เดี๋ยวเขียนก่อน
แพ็คนี่ไหมทำได้ไหมเก็บ ฮ้อน
หมดยัง
อากาศยังร้อนเลยนะครับร้อนอบเอามากเลย เหมือนฝนจะนำอีกอยู่
มันสิตกไว้
โอ้เขียนให้เจ้าของ
น่าสิน่าไปเจ้าเจ้าสุดนะ
พอแล้วค่ะ
แพง
เจ้าของแล้วพอนะ
เดี๋ยวต้องไปอะไรอีกก่อนมานี่อีกวะ โอเคค่ะ เดี๋ยว สูตรเท้าออกไปเซตเก่าเนาะ
เซตเก่าชุดเซตเดิม
เซตเดิม นะคะเพราะว่าไปงานแค่มือเดียว แล้วก็หยุดยาวอีก ก่อนจะลงกทม แล้วก็ก่อนจะปิดวงนะคะ ไปสัมภาษณ์ครีเอเตอร์มือไหม
สัมผัสนะ
เป็นไงบ้างคะธุรกิจ
กำลังไปได้สวยค่ะ
ขออนุญาตนะคะเอาฮอนเอาแฮงเพราะว่าเพิ่นตัดไฟฮอด4 โมงแลง มื้อวานนี่ก็ตัดเนาะพ่อใหญ่ฮอนบ่จ้า
ฮ้อน
โวยวายแต่เพิ่นเจ้า
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนค่ะ
เอาขึ้นรถไปน้ำมันเนาะ
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวจะแจกอะไรยังไง ค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งค่ะ กิจกรรม วัดหนองเสม็ดตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คืนนี้ มากันหลายๆค่ะ